สาธุขอเจริญในธรรมญาติโยมทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หยุดกันไปสักพักหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยตอนนี้ก็กลับมากันได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาพูดธรรมะในหัวข้อเรื่อง ไม่มีอะไรให้รู้ ไม่มีผู้รู้ ไม่ต้องตามดูตามรู้เป็นอย่างไรนะครับเอาละครับเรามา เข้าเนื้อหาสาระกันนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมดีกว่านะครับเดี๋ยวเตือนกันก่อนดีกว่าคนที่จะเดินมาบนเส้นทางนี้นะครับหรือว่าคนที่จะฟังคลิปนี้เกิดความเข้าใจได้เนี่ยต้องเข้าใจเรื่องภาษาสมมุตินะครับต้องใช้ภาษาสมมุติเป็นอุบายพูดง่ายๆใช้ภาษาสมมุติเป็นอุบายนะครับนั่นคือคำเตือนข้อที่1คำเตือนข้อที่2ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันเป็นเพียง อุบายเท่านั้นนะครับเพื่อให้เข้าใจซึ่งอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าใจอะไรกันอีกต่อไปนะครับเป็นการขอยืมภาษามาพูดคุยกันให้เกิดความเข้าใจ เท่านั้นเองเข้าใจแล้วก็เข้าใจของใครของมันไป ส่วนคำเตือนข้อที่3นะครับ ก็คือที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นทัศนะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับไม่ใช่สิ่งที่บอกว่านี่คือข้อเท็จจริงที่ทุกคนจะต้องมาฟังและจะต้องเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดไม่ใช่นะครับท่านสามารถที่จะ มีแนวทางของท่านเองได้ <coughs> ตามแต่ ท่านเห็นสมควรนะครับว่าแนวทางไหนเหมาะสมกับท่านอันนี้เป็นเพียงอีกทางเลือกหนึ่งเท่านั้นมิใช่แนวทางที่บอกว่ามิใช่ทำแนวทางนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดท่านต้องมาเชื่อ ทำขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนใจท่านว่าที่ท่านคิดกันอยู่หรือทำเสพคบกันอยู่กับธรรมะประเภทอื่นๆนั้นผิดหมด ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับไม่ใช่แม้แต่น้อยเป็นเพียงแค่ อีกทางเลือกหนึ่งเท่านั้นเองนะครับให้ท่านทั้งหลายลองไว้พิจารณาดูนะครับถ้าเกิดว่าใช่ก็ ฟังกันไปไม่ใช่ก็เปลี่ยนกันไปไม่ได้ว่าอะไรนะครับตามสบายไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนในระหว่างที่ท่านกำลัง ฟังอยู่หรือว่าท่านจะเปลี่ยนหลังจากที่ท่านฟังจนเต็มที่แล้วแล้วท่านค่อยๆเปลี่ยนไปอันนั้นก็ไม่มีใครว่าอะไรตามสบายเลยนะครับสุดแท้แต่ท่านเลยแล้วแต่ท่านจะเห็นว่า อะไรเหมาะสมกับท่านในช่วงเวลาใดนะครับบางคนก็ฟังจนจบสิ้นสงสัยไปแล้วก็มีบางคนก็ยังอยู่ในระหว่างเดินทางก็ ค่อยๆเดินตามกันไปอย่างที่บอกนะครับเริ่มต้นก็ขอให้ท่านฟังให้หลากหลายแนวทางเข้าไว้ก่อน ในก้าวแรกนะครับแล้วก็ค่อยๆย่อย่นลงมาจนถึงสิ่งที่ท่านคิดว่าใช่ที่สุดนะครับแล้วก็พิจารณาไปให้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามทีนะครับเป็นกำลังใจให้ท่านทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่แสวงหา ธรรมะที่เป็น ธรรมแท้สำหรับของเรานะครับมันอาจจะเป็นสำหรับของเราแต่มันอาจจะไม่ใช่สำหรับคนของคนอื่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเราอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียที่ ข้อมูลของทุกๆคนเนี่ยมันข้อมูลเนี่ยมันถึงทุกๆคนได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ต้องใช้ ตนเองเป็นที่พึ่งในการพิจารณาตรงนี้นะครับดีใจด้วยนะครับกับทุกๆคนที่ หมดสิ้นสงสัยแล้วประสบความสำเร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์แนวไหนแนวทางใดก็ตามทีนะครับที่ท่านได้หมดสิ้นสงสัยแล้วหยุดการแสวงหาได้แล้วนะครับไม่ว่าท่านจะ ใช้แนวทางใดเป็นอุบายก็ตามทีนะครับหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดเป็นอุบายก็ตามทีนะครับส่วนท่านที่ยังเดินทางอยู่ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ สู้ๆนะครับที่เราจะเดินไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ไม่ว่าจะเป็น กำลังค้นหาแนวทางอยู่หรือว่าเจอแล้วแต่ยังไม่บรรลุ เป้าหมายวัตถุประสงค์ของเราก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจนะครับแล้วก็ ภาคเพียรพยายามไม่ว่าจะแนวทางใดก็ตามทีนะครับไปถึงตรงนั้นให้ได้ เอาละครับจากกันไปสักพักหนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากอายุมากขึ้นมันก็มีปัญหาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้วนะครับค่อยยังชั่วก็ฉันยาฉันอะไรก็รู้สึกดีขึ้นครับ ก็กลับมาทำงานตรงนี้ ให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ในอดีตที่ผ่านมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาก็เคยพูดเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ คำสอนของพุทธองค์ที่เอามาเปรียบเทียบเปรียบเปรยเป็นประจำแต่ก็มีอยู่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคลิปประมาณ 20-30 คลิปเนี่ยครับที่เป็นการเร่ง ไม่นับคลิปสัมภาษณ์นะครับเป็นการคลิปที่มันเป็นตัวจบเนี่ย มันเปรียบเสมือนไม่ว่าจะเป็นคลิปผูกเชือกคลิประฆังคลิปก๊อกน้ำคลิป อะไรก็ตามทีอ่ะที่มันเน้นเรื่องตัวจบเฉพาะตนเนี่ยนะครับก็คือไปเน้นตรงนั้นซะเยอะนะครับเพื่อให้มันเกิดความเข้าใจเฉพาะตนได้ อย่างถึงที่สุดได้ด้วยตนเองนะครับ ทีเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่จะมาถึงตรงนั้นน่ะอาตมาก็ยังพอได้เปรียบเทียบพระสูตร อะไรอยู่บ้างนะครับทีเนี้ยแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนี้มาแล้วเนี่ยหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาของการมีคนที่เข้าใจ หรือว่าเอาตนกลับมาเรียนธรรมเนี่ย เอาธรรมกลับมาเรียนตนเนี่ยนะครับพอเอาตนกลับไปเรียนธรรมเนี่ยเรียนเรื่องภาษาสมมุติใช่ไหมครับแล้วเอาธรรมกลับมาเรียนตนเนี่ยตื่นรู้เห็นตอนที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ถึงเวลาที่ต้อง ย้อนกลับมา เอาความรู้ที่ได้ตรงนี้นะครับเอาความเข้าใจอย่างถึงที่สุดตรงนี้นะครับมาพิจารณาร่วมกันไปในคำสอนของพุทธองค์ของพุทธเจ้าเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจ โดยรอบนะครับว่ามันเป็นอุบายเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ไปถึงจุดของความเข้าใจในธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนได้อย่างไรนะครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ <coughs> ไอ้ที่มันเปลี่ยนไม่ได้เลย ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปยังไงไอ้ตรงนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้ กับอายุสมัยเปลี่ยนไปแต่ไอ้ตรงเนี้ยเปลี่ยนแปลงได้มันมีสองที่นะครับอันนี้บอกก่อนนะครับนี่คือทัศนะความคิดเห็นส่วนตัว ไอ้ตรงที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยก็คือไอ้ตรงที่มันเป็นธีมหลักสำคัญเลยเป็นแก่นสำคัญคือ สิ่งทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะอะไร คุณอาจจะบอกเพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ หรือคุณจะบอกว่าเพราะมันเป็น สุญญตาก็ได้มันว่างมันอะไรก็ได้หรือเพราะมันเป็นเช่นนั้นเองเป็นตถตาก็ได้ มันแล้วแต่ท่านจะ ใช้วิธีการใดแต่ไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันเปลี่ยนแปลงได้ว่าคุณจะใช้อุบายข้อไหน คุณจะใช้อนิจจังอย่างเดียวก็ได้หรือคุณจะใช้อนัตตาอย่างเดียวก็ได้หรือไปไปมาๆคุณจะใช้เกี่ยวกับเรื่องของอสุภะก็ได้ถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณมันเกิดจิตมันหลุดพ้น จากความยึดมั่นถือมั่นดังที่ได้พูดไว้ว่าสิ่งทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะครับ นั่นแหละครับตรงนี้ที่มันเปลี่ยนไม่ได้คือสิ่งทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเองก็ได้หรือเพราะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ เพราะนั่น มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ตัวตนของเรา อันเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ไอ้ที่เปลี่ยนได้เนี่ยคือวิธีการ ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจอย่างถึงที่สุดซึ่งคำสอนตรงนี้ ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับ การเข้าถึงความรู้อันยิ่งตรงนี้ของแต่ละคนเนี่ยคนสมัยก่อนนะครับในกรุงสาวัตถีเมื่อ 2,500 ปีที่แล้วเนี่ยหรือว่าในกรุงราชคฤห์ 2,500 ปีที่แล้วนะครับเราพูดกันด้วยเรื่อง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่อยู่ภายใต้อำนาจการบังคับบัญชานะฟังอย่างได้อย่างนี้แล้วจิตก็หลุดพ้นได้เข้าใจได้อย่างถึงที่สุดได้ แต่เมื่อมาถึงในยุคปัจจุบันนี้ถามว่าทำแล้วอย่างนั้นทำได้ไหมมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้มันก็ยังทำได้แต่ถ้ามันมีทางเลือก อื่น ถ้ามีทางเลือกอื่นไว้พิจารณาลองดูไหม ที่มันอาจจะง่ายขึ้นก็อย่างที่ได้เรียนนะครับว่าในยุคของโลกาภิวัตน์ณปัจจุบันเนี่ย ความไม่เที่ยงเนี่ยจริงอยู่มันเป็นสัจธรรม มันเป็นสิ่งที่ เราปฏิเสธไม่ได้ นะครับอันนี้เข้าใจไว้ก่อนนะครับว่าอันนี้เรามาคุยกันหมายถึงเรื่องใช้ภาษาสมมติร่วมกันก่อนว่าสภาวะที่มันเกิดปรากฏนั้นน่ะ มันเอาคำว่าไม่เที่ยงเข้าไปใส่แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไปก่อนนะครับ ว่าสภาวะตรงนั้นเนี่ยไอ้ความไม่เที่ยงก็ดีหรือความเป็นความสุญญตาอะไรทั้งหลายแหล่ก็ดีเนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราบางคนนะครับเขาอาจจะเข้าถึงได้แต่บางคนก็อาจจะเข้าถึงไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะครับทีนี้ก็ต้องหาแนวทางการพิจารณาหรือไปลงมือปฏิบัติก็สุดแท้แต่ท่านจะค้นหาแนวทางของตนเองแล้วก็ เดินหน้าไปของตนเองนะครับแล้วเมื่อท่าน ท่านค้นหาทางแล้วท่านเจอแนวทางหนึ่งซึ่งการเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งให้ท่านไว้พิจารณาให้เห็นถึงความเป็นสุญญตาของมันก็ได้หรือความเป็นเช่นนั้นเองของมันก็ได้ นะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับท่านต้องเห็น มันด้วยตนเอง เช่นเราบอกว่าว่างเช่นคำว่าว่างเนี่ย มันว่างมันไม่มีอะไร ถ้าท่าน ไม่เห็นมันด้วยตนเองนะครับท่านเชื่อตามๆกันมา คำว่าว่างของท่านจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือว่างอันนี้คือไม่ว่าง มันจะเป็นแบบนี้นี่อันนี้คือว่างอันนี้คือไม่ว่าง มันจะกลายเป็นแบบนี้ แต่ถ้าท่านเห็นด้วยตนเองนะครับ ท่านจะเข้าใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแบบนี้เลย คือท่านเข้าใจอะไรบางอย่างที่มันว่างที่มันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ แต่มันก็ต้องพูดคำว่าว่างอ่ะเพราะว่ามันไม่รู้จะพูดว่าอะไรมันถูกสอนมาให้ใช้คำว่าว่างแค่นั้นเองแต่ที่รู้สึกอ่ะมันไม่มีคำพูดอะไรที่มัน คือพูดง่ายๆมันเห็นตัวมันเห็นมันเกิดความเข้าใจในสภาวะมันเห็นตัวสภาวะ แต่มันไม่ต้องการเอาภาษามาพูดอ่ะ มันไม่ต้องพูดแล้วแต่ด้วยความที่มันต้องพูดไงเพราะมันต้องสื่อสารกัน มันจึงต้อง ใช้คำว่าว่างแต่มันจะไม่ใช่ว่างแบบนี้ไอ้ว่างแบบนี้ไอ้ว่างแบบนี้เนี่ยอันนี้ว่างอันนี้ไม่ว่างเนี่ยอันนี้ว่างอันนี้ไม่ว่างเนี่ยถืออะไรอยู่อันนี้ไม่ว่าง ไอ้ว่างแบบนี้นะครับมันเป็นว่างแบบ ที่เราเชื่อตามๆกัน นะครับมันไม่ได้เห็นด้วยตนเองที่ผ่านมานะครับที่อาตมาได้พยายามทำทั้งหลายท่านตื่นรู้ด้วยอุบายทั้งหลายด้วยตนเองไม่ว่าจะเป็นด้วยเสียงะระฆังด้วย โบกมือหรือด้วย ก๊อกน้ำหรือด้วยอุบายอะไรก็ตามทีเนี่ย อันนั้นนะครับมันเป็นทำให้เรา เห็นความที่เรียกว่าว่าง ด้วยสภาวะ ได้สภาวะแล้วค่อยเอาปากไปเรียกแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันคือการเชื่อไปตามภาษา นึกออกไหมครับเชื่อไปตามภาษาแต่การเห็นด้วยตนเองนั่นนะครับมันจะหมดสิ้นสงสัย อย่างแท้จริง นะครับเพียงแต่ว่านี่แหละครับประเด็นนี้แหละครับที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ว่าเมื่อเรา เข้าใจอย่างถึงที่สุดแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยครับช่วงที่หยุดไปเนี่ยก็มีคำถามถามกันมามากมายเหมือนกันนะครับซึ่งอาตมาก็มองว่าส่วนหนึ่งตัวเราเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดเหมือนกันในการบรรยายที่ผ่านมานะครับในส่วนของที่ว่าเราไม่ได้เอาพระสูตรหรือเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาผสมผสานให้เห็นไปด้วยระหว่างเดินทาง นะครับ ก็เป็นการที่ว่าเราไปชี้จุดโฟกัสตรงนั้นให้มันจบให้มันเห็นตรงนั้นจะจบจะเอากันตรงนั้นไปเลยเพียงแต่ว่าไม่ได้เอาคำสอนของพระเจ้าเข้ามาประยุกต์แต่เคยทำแล้วในอดีตนะครับเพียงแต่ว่ามันทิ้งช่วงห่างกันไปและหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คงจะต้องผสมผสานแนวทางคำสอนของพระพุทธองค์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะในฐานะที่เป็นภิกษุนะครับมันก็ต้อง อ้างอิงถึงบทธรรมคำสอนของพระเจ้าอยู่เป็นประจำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นแหละครับเมื่อมาถึงตรงนี้เนี่ยวันนี้ถึงได้พูดว่า มัน สิ่งทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ยทำไมมันถึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ก็เพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเอง มันเป็นยังไงเช่นนั้นเองก็คือมันไม่ใช่ของใครมันไม่เป็นมันไม่ได้ของเรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ตัวตนของเรา อันนี้เป็นพระสูตรที่อธิบายไว้ พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับอันเนี้ยตรงเนี้ยที่คุยอธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าไอ้ตรงเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้ แต่ไอ้วิธีการทำให้คิดอย่างเนี้ยให้เข้าใจอย่างถึงที่สุดซึ่งความไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี้ย ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ได้ แต่ดำรงคงไว้ซึ่งของเดิมด้วยไม่ใช่ว่าทิ้งนะครับไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธอาตมาไม่เคยบอกว่าอาตมาปฏิเสธไตรลักษณ์หรือว่าอาตมาปฏิเสธ เรื่องของแนวทางอื่นเลยเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันดังที่ได้เรียนไว้ในหลายๆคลิปแล้วว่าพระพุทธเจ้าท่านก็สอนแต่ละคนด้วยอุบายที่แตกต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์ในแต่ละคน เพราะทุกคนมีวิบากมีอดีตที่ไม่เหมือนกันมีความจำได้หมายรู้ในอดีตที่มันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น ธรรมะที่จะเอามาอธิบายเนี่ยสิ่งที่จะพูด ในกรณีที่กำลังจะพูดต่อไปเนี่ยก็คือว่าเราเรียนธรรมะเนี่ยเพื่อให้เกิดความชัดเจนแจ่มแจ้งด้วยตนเองว่ามันไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอย่างไร นะครับแล้วการที่เราตื่นรู้ด้วยตนเองเราเห็นด้วยตนเองเนี่ยเราเข้าใจสภาวะการปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นด้วยตนเองเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นปัญญาที่มันเกิดขึ้นด้วยตนเอง ก็อย่างที่บอกครับ ปัญญาตัวนี้นะครับมันคือปัญญาที่อาตมาใช้ที่ผ่านมาใช้คำว่าเราเป็นเรารู้เราเห็นเห็นมันปรุงเราก็รู้เราปรุงเราก็เห็นแต่ไอ้คำว่าเราตัวนี้แท้จริงแล้วมันคือตัวแทนของปัญญานะครับมันไม่ใช่มีเราไปรู้จริงๆนะครับเพราะเราเรียนเรื่องภาษาสมมุติกันอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยมันรู้มานานนมแล้วครับว่ามันไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์มันไม่ได้มีตัวตนคนสัตว์นะครับ มันไม่ได้มีตัวตนคนสัตว์และไอ้เรารู้นี่มันก็ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาแต่ประการใด นะครับมันเป็นการรู้ในธรรมชาติที่มันรู้ตัวมันเองนั่นแหละ นะครับ ก่อนอื่นเอาข้อที่หนึ่งก่อนข้อที่หนึ่งคือไม่มีอะไรให้รู้ ไม่มีอะไรให้รู้ก็คือเราเรียนล้างนั่นเอง ไม่ได้เรียนเพื่อที่จะไปรู้อะไรทั้งสิ้นไม่มีอะไรให้รู้ สิ่งทั้งปวงเป็นอนัตตาแล้วมันไม่มีอะไรให้รู้แล้วเป็นสุญญตามันไม่ได้มีอะไรให้รู้เพียงแต่ว่ามันจะต้องเห็นด้วยตนเองว่ามันไม่มีอะไรให้รู้อย่างไร ต้องเห็นด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นอุบายทั้งหลายทั้งมวลที่ผ่านมานั้นแหละคือส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านสิ้นสงสัยด้วยตัวท่านเองว่ามันไม่มีอะไรให้รู้ มันเป็นของมันเช่นนั้นเองมันไม่มีอะไรให้รู้ แต่เราต้องรู้มันด้วยตัวเราเองเนี่ยคำว่าด้วยตัวเราเองเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงเราในที่นี้คือตัวตนคนสัตว์หรือว่า สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาที่ไหนไปรู้นะครับรู้ด้วยตัวเราเองนี่ก็คือเป็นปัญญาที่มันรู้ขึ้นมานะครับหรือว่ามันรู้ตัวมันเองนั่นแหละ ไม่ได้มีความมายึดมั่นในความเป็นตัวตนไปรู้นะครับเพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรให้รู้แล้วมันก็ไม่มีใครเป็นผู้รู้ด้วยเพราะว่าเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา มันไม่ได้มี ตัวตนคนสัตว์ไปรู้แต่ประการใดไอ้นี่มันเป็นสมมุติตั้งแต่แรกแล้วเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยครับพอไม่ได้เปรียบเทียบพระสูตรเนี่ยมันก็เหมือนกับมันพูดกันไปแล้วมันก็เลยไม่ทันได้มาพิจารณาตรงนี้ว่า คือคนที่เข้าใจเนี่ยมันจะเข้าใจของมันเองว่ามันไม่ได้มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาไปรู้หรอก แต่ด้วยความที่ว่าเราจะต้อง บางทีบางครั้งเนี่ยอาจจะเผลอไผลหรือว่าคนที่กำลังเดินทางขึ้นมาเนี่ย อาจจะมองประเด็นนี้แล้วไม่ทันได้คิดก็เลยเอาประเด็นนี้มาพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะครับว่ามันไม่มีอะไรให้รู้ นั่นก็คือ เรียนล้าง อันนี้เข้าใจได้ง่ายๆครับอันที่สองก็คือ มันไม่มีอะไรไม่มีใครเป็นผู้รู้ เพราะมันไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาแต่แรกแล้ว ไม่มีตัวตนคนสัตว์ไปเป็นผู้รู้ นะครับไอ้รู้ตัวนี้คือปัญญาที่มันรู้ไม่ใช่ปัญญาของใครมันเป็นธรรมชาติรู้ธรรมชาติ เท่านั้นเองแบบที่ครูบาอาจารย์ท่านใช้อยู่เสมอว่าธรรมชาติไปรู้ธรรมชาติที่มันเป็นแบบนั้นของมันเอง นะครับส่วนข้อที่3ก็คือไม่มีอะไรไม่ต้องไปตามดูตามรู้อะไร นะครับ ไอ้ที่เราเคยคุยกันว่าเอ้ยเราต้องมันปรุงขึ้นมาเราก็เห็นมันปรุงขึ้นมาเราก็เห็นมันปรุงขึ้นมาเราก็รู้ตัว หลงทางยังไงก็กลับบ้านถูกหลงยังไงก็ไม่ให้คาดแล้วก็ใช้กันไปมันก็กลับบ้านถูกก็คือเราเมื่อเราเห็นแล้วเราเข้าใจแล้วเราไม่วิ่งตามความหมายแล้ว เราก็จะคงความรู้นั้นไว้ความเข้าใจอย่างนั้นไว้ ไม่มีการพูดง่ายเหมือนอวิชชามันกลายเป็นวิชาแล้วมันจะไม่กลับไปเป็นอวิชชาอีก นึกออกไหมครับโดยที่เราไม่ต้องไปตามดูตามรู้มันดังที่ได้เรียนไว้แล้วว่ามันใช้ไอความรู้เรื่องภาษาสมมติมันใช้แค่ครั้งเดียวทิ้งเลย มันใช้แค่ครั้งเดียวให้มันเห็นตัวมันเองครั้งเดียวเลยมันประจักษ์แจ้งด้วยตัวมันเองว่าเฮ้ยมันกำลังปรุงนี่หว่ามันกำลังใช้อยู่นี่หว่ามันจบตรงนั้นเลยดังที่อาตมาได้พูดกับคุณโยมหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องน้ำก๊อกน้ำน่ะคลิปก๊อกน้ำอ่ะเห็นหรือยังเห็นหรือยังเนี่ยตอนนี้กำลังใช้สมมุติอยู่เห็นหรือยังเห็นหรือยังซึ่งถ้าท่านเห็นด้วยตัวท่านเองตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันเห็นแค่ครั้งเดียวครับแล้วมันไม่ต้องไปตามดูตามรู้อะไรเลยไอ้ที่การที่มันไปตามดูตามรู้หรือว่ามันเห็นขึ้นมาเองเนี่ยอันนี้มันคิดขึ้นมาเองนะครับมันคิดของมันเองแล้วมันเห็นของมันเอง นึกออกไหมครับมันคิดขึ้นมาเองแล้วมันก็เห็นตัวมันเอง มันก็เกิดความเข้าใจเพราะฉะนั้น การหมดสิ้นสงสัยเนี่ยนะครับเนื่องจากมันหมดสิ้นสงสัยกับโลกแล้วนะครับมันหมดสิ้นสงสัยกับโลกมันก็หมดสิ้นสงสัยกับตัวมันเองด้วย นึกออกไหมครับ เมื่อมันจดสิ้นสงสัยกับโลกมันก็จะหมดสิ้นสงสัยกับตัวมันเองด้วย เพราะว่า ก็เข้ากับคำสอนพระพุทธเจ้าเลยว่านั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ปัญญาที่เกิดขึ้นมานะครับมันจะมีลักษณะเหมือน อุปมาอุปไมยเหมือนเรา ถอยหลังออกไปมอง พระพุทธองค์ท่านถึงใช้คำว่านั่นไงครับทำไมไม่ใช้คำว่านี่อ่ะนี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่เรานี่ไม่ใช่ของเรานี่ไม่ใช่ตัวตนของเราพระพุทธเจ้าใช้คำว่านั่น นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เพียงแต่ว่า เอ้า เราเติบโตขึ้นมาเรายึดสิ่งนี้เอามากอดแนบแน่นเลยว่านี่มันคือเราคือของเราคือตัวตนของเราแล้วมันจะไม่ใช่ของเราได้ยังไง ไอ้ตรงนี้ต่างหาก ที่มันจะต้องเข้าใจด้วยการพิสูจน์ให้เห็นด้วยตนเอง ที่เราเรียนเรื่องภาษาสมมุติมาก็ดีว่ามันเหมือนเราเห็นสิ่งนี้เป็นของว่างเห็นมันเป็นสุญญตาด้วยตัวเราเอง เหมือนกับคนสมัยก่อนเขาเห็นความเป็นไตรลักษณ์หรือสมัยนี้อาจจะเห็นก็ได้ เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นความเกิดดับหรือจะเห็นอะไรก็ได้ ซึ่ง ถ้าท่านทำได้ก็อนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยแต่ถ้าท่านทำไม่ได้ ท่านก็ต้องหาอุบายใหม่ซึ่งภาษาสมมุติมันก็เป็นทางเลือกใหม่ที่สามารถที่จะพาท่านให้เกิด ปัญญาไม่หลงไปยึดมั่นถือมั่นได้เช่นเดียวกัน ด้วยตัวท่านเอง นึกออกไหมครับ นั่นนะครับอุปมาอุปไมยเหมือนมันถอยหลังออกมาเห็นตัวมันเอง ไอ้ถอยหลังออกมานี่ไม่ใช่ผู้รู้หรือผู้ถูกรู้อะไรไม่เกี่ยวนะครับมันคือตัวปัญญาอุปมาอุปไมยเหมือนตัวปัญญามันถอยออกมามองตัวมันเอง แล้วมันก็สิ้นสงสัยกับตัวมันเองเช่นเดียวกัน นะครับ นึกออกไหมลักษณะนั้นคล้ายๆอย่างนั้นอันนี้อุปมาอุปไมยนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามันมีตัวไปถอยอะไรให้มันยุ่งยากลำบากมากมายคืออุปมาอุปไมยให้เห็นว่ามันเป็นเช่นนั้น คล้ายๆอย่างนั้นจะได้เห็น ความเป็นนามธรรมเนี่ยมันเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นเหมือนคลิปที่ผ่านมาที่อาตมาทำทั้งหลายแหล่นั้น ก็สร้างอุปกรณ์สร้างแนวทางสร้างหัวข้อสร้างคอนเทนต์ทั้งหลายขึ้นมาเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็นสิ่งที่มันเห็นได้โดยยากให้มันเห็นง่ายขึ้น ด้วยการมีทั้งอุปกรณ์ ทั้งเนื้อหา นะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างถึงที่สุดได้ยังไงให้ได้ง่ายที่สุด อันนี้พอเข้าใจนะครับในขณะที่มันปรุงขึ้นมาเนี่ยแล้วมันเห็นเนี่ย มันคิดขึ้นมา มันคิดขึ้นมาเองของมันเอง ถูกไหม แล้วมันก็เห็นของมันเองว่ามันกำลังคิดของมันเอง โดยไม่มีเจตนาไปตามดูตามรู้ แค่นั้นเองครับ ไอ้ที่ยกขึ้นมาให้เจตนาไปตามดูตามรู้นั่นคือในระหว่างที่เราเดินทางในระหว่างที่เรากำลังเดินทาง ที่อาตมาเคยบอกว่ามันเหมือนเรายืนขวางประตูมิติอยู่2มิติอันนี้ก็เป็นอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับแต่ในความเป็นจริงทุกขณะเราไม่จำเป็นต้องไปคุยถึงเรื่องเหล่านี้แล้วเพราะเราเข้าใจมันแล้วเราโยนมันทิ้งได้หมดแล้วนะครับเราโยนมันทิ้งได้หมดแล้ว เราเข้าใจสภาวะนี้ปุ๊บเนี่ยตื่นรู้กับการปรุงแต่งตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับเราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ไม่ได้มีคำแยกแยะเลย ทุกอย่างมันถ้าเปรียบเสมือนความเงียบมันก็เงียบไม่มีเสียง อะไรเปล่งออกมาเลยต่อให้ตะโกนอะไรออกมามันก็เป็นของมันเช่นนั้นเอง อันนี้คือความเข้าใจที่เราเข้าใจได้ด้วย ตัวเราเองคำว่าเราในที่นี้ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขานะครับแต่มันคือตัวปัญญา ตัวปัญญาหรือว่าตัวของมันเองที่เห็นเป็นตัวมันเองเห็นตัวมันเองอย่างนั้น นะครับ <coughs> ไอ้ความที่เราไม่ได้อาตมาไม่ได้เอาเรื่องของพระสูตรมาจับในคำอธิบายบ่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้เราห่างหายห่างเหินเรื่องตรงนี้กันไป วันนี้ก็เลยเอามาพูดคุยเรียงร้อยให้เข้ากลับมาอยู่ในคำสอนของพุทธเจ้าที่ว่าสิ่งทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเองมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างไรนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้คุณโยมลองพิจารณาดูหลังจากห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับเพื่อจะได้เกิดความกระจ่างกับคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับว่าอ้าวอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้มันไม่มีตัวเราไปเป็นผู้รู้หรอครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติเนี่ยมันไม่ได้มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขามันไม่ได้เป็นตัวตนคนสัตว์ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ <coughs> เพียงแต่ว่าด้วยความที่เราใช้ภาษาอธิบายกันจนเพลินไปซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ยคนที่เดินตามมาเนี่ย เขาอาจจะยังไม่เข้าใจหรือยังงงอยู่ก็จะได้เกิดความเข้าใจนะครับส่วนคนที่จบเห็นด้วยตนเองแล้วเขาจะเข้าใจด้วยตัวเขาเองนะครับอันนี้อาจจะมีความงงกันอยู่บ้างแต่ตรงนี้นะครับมาไขข้อสงสัยให้คุณโยมทั้งหลายได้เกิดความเข้าใจว่านะครับหนึ่งไม่มีอะไรให้ต้องรู้เป็นการเรียนล้างอันนี้เข้าใจง่ายกันอยู่แล้วเพราะมันเข้าใจอะไรของมันก็ไม่รู้มันเข้าใจอะไรของมันก็ไม่รู้และไอ้มันตัวนี้มันก็ไม่ได้มีใครเป็นมันหรอกมันก็คือธรรมชาติรู้ธรรมชาติและเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอะไรต้องไปตามดูตามรู้เพราะว่าการตามดูตามรู้ตามความเข้าใจมันเป็นกระบวนการของการทำความเข้าใจในเบื้องต้นก่อนเอาตนไปเรียนธรรมแล้วก็เอาธรรมกลับมาเรียนตนเพื่อให้เห็นว่า เพื่อให้เห็นสภาวะปัญญาที่มันเกิดขึ้นว่ามันมาจากไหนเริ่มจากเอาตนไปเรียนธรรมเรียนเรื่องภาษาสมมุติเอาธรรมกลับมาเรียนตนเห็นในสภาวะธรรมชาติที่มันกำลังปรุงแต่งไอการเห็นนี่คือการเห็นด้วยตัวมันเองธรรมชาติเห็นธรรมชาติธรรมชาติรู้ธรรมชาติมันเกิดตรงนั้นขึ้นมาเกิดปัญญาขึ้นมาไอ้คำว่าเราในที่นี้หมายถึงตัวปัญญานะครับไม่ใช่หมายถึงเราที่มันเป็นอัตตาเป็นตัวกูรู้เป็นปัญญาตัวกูรู้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันเป็นเพราะว่าตัวตนคนสัตว์เนี่ยมันไม่ได้มีแต่แรกแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องมีประเด็นถ้าใช้ประเด็นนี้คุยกันเนี่ยมันไปได้อีกไกลเลยที่จะได้อธิบายให้เห็นชัดๆว่าแท้จริงแล้ว ไอ้ตัว ตนคนสัตว์เนี่ยมันไม่ได้มีอยู่หรือมีอยู่อย่างไงมันแยกกันออกเป็นประเด็นที่ให้ศึกษากันได้แบบ เป็นคอนเทนต์กันให้ติดตามพูดคุยกันตรงนี้ได้อีกแบบว่าสนุกเลยทีเดียวนะครับเอาไว้เดี๋ยวไปในโอกาสต่อไปค่อยๆเอาหัวข้อเรื่องเหล่านี้มาคุยกันเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะสมควรแก่เวลาก็ขอให้ท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันทุกๆคนขอให้ ธรรมะคุ้มครองนะครับแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปกันทุกๆคนนะครับขอเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านครับสาธุครับ